ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่ลพบุรีแล้วก็ที่นี่คือพระปรางค์สามยอด ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดลพบุรีเลยค่ะ พระปรางค์สามยอดแห่งนี้นะคะ ก็คือเป็นปราสาทสามอันเรียงต่อกัน ซึ่งเป็นศิลปะแบบบายนค่ะ ข้างในนะคะ ตรงกลางจะประดิษฐานพระพุทธรูปพระปรางนาคปก เดี๋ยวพาไปชมไม่แน่ใจว่าเข้าได้หรือเปล่านะคะสำหรับค่าเข้าชมที่นี่นะคะ ราคา 10 บาท แล้วเขาก็จะให้ไม้เรามาหนึ่งอันเอาไว้ ไล่ลิงนะคะ ถ้าลิงมันมาแบบว่ารบกวนเรา ลิงเยอะมากที่นี่ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆกัน แล้วก็สำหรับใกล้ๆกันนะคะ จะเป็น ศาลพระการ เดี๋ยวพาไปดูกันถ้าเราไปทัน ลิงเยอะมากค่ะที่นี่ นี่นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในของพระปรางค์สามยอดแล้ว นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปตรงกลางนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระปรางนาคปก แต่ว่า ไม่เห็นพระเศียร ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของด้านในค่ะ แล้วก็ ในส่วนของปราสาทตรงกลางนะคะ เขาบอกว่า เป็นหลังคาไม้ นี่เลย พระปรางค์สามยอดแห่งนี้นะคะ สร้างเขาสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 18 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นศิลปะแบบบายนประกอบไปด้วยหินศิลาแลงจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปเนี่ยประดิษฐานรอบเลย ปัจจุบันนะคะ สถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นทำเนียบเป็นโบราณสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะเราอยู่กันที่ศาลพระการนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพระปรางค์สามยอดเลย บริเวณแห่งนี้นะคะศาลพระการเนี่ยเขาบอกว่าตั้งอยู่บนฐานที่เป็นศิลาแลงขนาดใหญ่มากๆเลย แต่เดิมเนี่ยมันสูงกว่านี้ ชื่อของศาลพระการมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าศาลสูง เพราะว่ามันอยู่บนฐานศิลาแลงที่สูงนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยประดิษฐานเป็นพระพุทธรูป เป็นปรางของพระนารายณ์โลกิเตศวรที่มี ลักษณะเป็นยุคของโบราณนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันว่าหน้าตาเป็นยังไง คนที่มาที่นี่นะคะ นิยมมาอธิษฐานขอพรในเรื่องอะไรก็ได้ เพราะว่าสำเร็จกันทุกเรื่องเลย ใครมาที่ลพบุรีก็ต้องมาสักการะที่นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นองค์พระกาฬนะคะ หรือพระนารายณ์โลกิเตศวรสี่กร ซึ่งมีลักษณะเป็นของในยุคของโบราณนะคะ อันนี้นะคะ เป็นบริเวณฐานศิลาแลงนะคะปราสาทเนี่ยจะอยู่บนศิลาแลงอีกทีนึง อันนี้ก็มีการบูรณะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแต่เดิมเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้